Paw. Good girl. Sit. Paw.
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้ตื่นเช้ามากับสายฝนนะคะฝนตกแรงมาก ฝนตกแรงมากค่ะ นอกบ้าน ดูดอกไม้สีสวยสวย โอ้ยแอปเปิลใบร่วงหมดแล้ว ไปค่ะเดี๋ยวจะพาไป อือๆน้องมาก็ได้
ว้าน่ะสาวหน่อยวันนี้จะพาณลินไปมอนะคะ พาณลินไปตัดผมค่ะ ไปตัดผม ไปไปกันเลยค่ะ ฝนตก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 ปะไปเจอกันที่มอเลยเนาะค่ะเนาะวันนี้ณลินจะตัดผมสั้นแล้วค่ะ สั้นก็ไม่สั้นเลยเด้อค่ะเด้อ ยาวแล้วค่ะ ผมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะก็จะตัดออกประมาณเนี่ยค่ะ ตัดออกประมาณเนี่ยนะคะ ไปไปกันเลยค่ะ ฝนตกให้พ่อณลินถอยรถเข้ามารับนะคะ รถจอดอยู่นอกบ้านเนาะแม่บ้านบอกว่าฝนตก โอเค
Do I get it? What do I?
อืมค่ะฝนตก รถออกมาเจอ อุบัติเหตุข้างทาง นี่ ข้างทางเลย ปาดเถอะ ฝนตก ง่ายค่ะ สองพ่อลูกจูงมือกันตัดผมแล้วแล้วเราก็มาแวะ Costco นะคะ แม่บ้านก็เจอดอกไม้ที่แม่บ้านอยากได้นะคะ อาเรียมค่ะ เนี่ยค่ะ โบสี Look what mommy got.
Can I get in there? I don't know how.
แล้วเราก็มาแวะ Costco Look at that.
Smart.
แล้วเราก็มาเจอเงาะนะคะ เงาะค่ะ เงาะ เงาะ นี่ค่ะ ณลินชอบมากนะคะเงาะ นานๆที่จะเจอแบบใส่ได้ประมาณนี้ถ้าไปเมืองไทยเฮานะคะ สดๆเนาะ ณลินอ่าแซ่บบ่ลูก ณลินแซ่บบ่อืมถามก็บ่ปากแซ่บบ่แซ่บโอเคอุ้ยสองเลยนั่นน่ะฝรั่งหน่อยมักเงาะค่ะแต่ทุเรียนบ่มักมักเงาะอย่างเดียวค่ะ ค่ะที่แม่บ้านได้มา นานๆที่จะไปเจอแบบเงาะที่ดูใช้ได้อันขนบ่ดำมากเนาะค่ะเนาะบางครั้งไปนี่ขนดำประมาณเนี้ยค่ะแม่บ้านจะบ่ซื้อมาค่ะงวดนี้ขนบ่ค่อยดำแม่บ้านก็เลยจัดให้น้องณลินค่ะมาถึงบ้านพอดีค่ะ พอดีตัดผมที่มอเรียบร้อยก็แวะ Costco ช้อปปิ้งซื้ออาหารนิดๆหน่อยๆมาถึงบ้านฝนก็หยุดตกน้องหมาคิดถึงอีพ่อกับแม่กับน้องณลินนะคะปะเดี๋ยวพาน้องหมาออกไปเดินทำธุระหน้าบ้านแป๊บโอ้ยคิดถึงแม่เหรอลูกคิดถึงมามีเหรอลูกนะอืมปะฝนหยุดตกพอดีพาน้องหมาออกไปเข้าห้องน้ำหน้าบ้านค่ะ
บรรยากาศหน้าบ้าน หลังฝนตกหยุด ต้นไม้ช่ำเลย ต้นไม้ช่ำเลย เดี๋ยวแม่บ้านจะซูมให้ดูนะคะดูค่ะ ต้นแอปเปิลก็ช่ำเลยค่ะ เห็นไหม สวยเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้นะคะ พอจะเข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ดอกไม้เพิ่นก็เปลี่ยนเป็นสีโอรสชมพูพิงค์นะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่นก็จะเปลี่ยนเป็นโอรสพิงค์ประมาณเนี้ยค่ะ ตอนเพิ่นบานใหม่ๆน่ะจะเป็นสีขาวนวลนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเนี่ยค่ะ โรสชมพูเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะ โอ้ยงาม ส่วนน้องมาถอนหญ้าให้อีแม่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ คักหลาย
บรรยากาศค่ะ บรรยากาศพอเย็นเย็นมาตอนนี้ เวลาหกโมงแลงนะคะ หกโมงเย็นค่ะ หลังฝนตกดูต้นกอหญ้าหลังบ้านแม่บ้านนี่ค่ะ เพิ่นเอ็นค่ะ เพิ่นเอ็นแม่บ้านก็จะมาตัดออกค่ะ ตัดเล็มออกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ดินก็เริ่มแห้ง แห้งแฉะหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านจะมาตัดเนี่ยค่ะ ตัดกอหญ้าเล็มๆแบบว่าบ่ได้ตัดหมดนะคะ ตัดบ่ให้เพิ่นเอ็น แค่บ่ให้เพิ่นเอ็น ตกแต่งเพิ่นประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย ประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยบรรยากาศหกโมงแลงตะวันยังจ้าเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าจนเที่ยงนะคะ ฝนตกมาแต่งขึ้นประมาณนี้ตัดยอดเพิ่นขึ้นมาให้เพิ่นเอ็นเนาะค่ะเนาะเนี่ย มาเนี่ยค่ะ ตัดออกเนาะค่ะเนาะ จะตัดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ มีทุกจุดค่ะ เดี๋ยวตัดตรงนี้แล้วจะพาไปตัดหน้าบ้านเนาะค่ะ ตัดหลังบ้านนี่ก่อนค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตัดหลังบ้านแป๊บนะคะเนาะเรียบร้อยค่ะ วิธีตัดแต่งด้วยอุปกรณ์เครื่องมือน้อยๆของแม่บ้านตัวนี้แหละค่ะ แม่บ้านตัดเฉพาะที่เพิ่นเอ็นรอบนอกออกนะคะเนาะ ก็เก็บไว้ประมาณนี้ค่ะ เก็บไว้ประมาณนี้บ่ให้เพิ่นเอ็นออกมาขอบเขตที่เราเดินในสนามหญ้าเนี่ยค่ะ แม่บ้านก็ตัดแล้วเนี่ย หลังบ้านแล้วก็นู่นบนเขาอีกสามสี่กลุ่มนะคะ มันตัดแล้วปะไปหน้าบ้านกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะกอหญ้าหน้าบ้าน ริมรั้วหน้าบ้านนะคะ แม่บ้านก็ได้ตัดนะคะ แม่บ้านจะตัดเฉพาะที่เพิ่นเอ็นลงมาเนาะค่ะ ที่เพิ่นบ่เอ็นตั้งตัวแม่บ้านก็บ่ตัดประมาณนี้ค่ะ เนี่ย เรียบร้อยค่ะสำหรับชีวิตริมรั้วของแม่บ้านวันนี้แม่บ้านก็เอารถนะมาเข็นจะเอาไปทิ้งนู่นนะคะหลังบ้าน หน้าบ้านจริงๆนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอเก็บนี่ ที่แม่บ้านตัดออกเนี่ยนะคะ ขึ้นรถเข็นนี่ไปทิ้งนะคะ สำหรับที่แม่บ้านเล็มมันออกนะคะเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะก็จะเหลืออยู่ตรงกลางประมาณนี้ค่ะ หกโมงครึ่งค่ะ ชีวิตริมรั้วก็มาเช่นเก่าละค่ะ มาทุกวันค่ะ ชีวิตริมรั้วเลยค่ะ แต่บางครั้งก็อยากเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูเนาะค่ะ มานี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ภารกิจวันนี้ ตะวันตกดินแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวเข้าไปทำอาหารเย็นก่อนเนาะค่ะเนาะ หกโมงจะทุ่มแล้วเนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะ แค่นี้ละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก thumb up ให้กับแม่บ้านน้ำเนาะค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศตอน หกโมงจะเข้าทุ่มหนึ่งค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ